เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาโรงเรียนวัดบ้านหมากให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์ ประวัติส่วนตัว นางระวีวรรณ จิตรธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านหมาก อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เกิดเมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2495 เป็นบุตรของคุณพ่อวงศ์ ผกาหอ และคุณแม่พิศวง นิลเพชร ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 68 หมู่ 9 ตำบลหนองหญ้าเสือ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ชีวิตครอบครัว สมรสกับนายศักดิ์ชัย จิตธรรม มีธิดาสองคน คือ 1. นางสาวชมัยภร จิตธรรม 2. นางสาวสกุลรัตน์ จิตธรรม ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนรอดเสวกวิทยา อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนภาชีสุนทรวิทยานุกูล อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และสายอาชีพปีที่ 3 จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอยุธยา อำเภอเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระดับอนุปริญญา ปกศ.สูง สาขาวิชาภาษาไทย จากวิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา ระดับปริญญาตรี สาขาบริหารการศึกษา จากวิทยาลัยครูเทพสตรี จังหวัดลพบุรี ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก ในปีพุทธศักราช 2518 ณ โรงเรียนบ้านคลองไทร อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี พุทธศักราช 2523 ดำรงตำแหน่ง ครูใหญ่ โรงเรียนบ้านคลองไทร อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี พุทธศักราช 2525 ดำรงตำแหน่ง ครูใหญ่ โรงเรียนวัดบ้านหมาก อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี พุทธศักราช 2541 ดำรงตำแหน่ง อาจารย์ใหญ่ โรงเรียนวัดบ้านหมาก อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี พุทธศักราช 2544 ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านหมาก อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี จนถึงปัจจุบัน ผลงานการพัฒนาโรงเรียนวัดบ้านหมาก ที่ไม่ได้ใช้งบประมาณสนับสนุนจากรัฐบาล 1. หางบบริจาคโทรทัศน์สีประจำห้องเรียน 2. หางบบริจาคพัดลมจำนวน 16 ตัว 3. หางบบริจาคโต๊ะนั่งม้าหิน จำนวน 20 ชุด 4. หางบประมาณซ่อมแซมบันไดปูน 5. หางบประมาณสร้างห้องพักผู้บริหาร 6. หางบประมาณสร้างห้องสมุด 7. หางบประมาณสร้างห้องน้ำครูและห้องน้ำอนุบาล 8. หางบประมาณสร้างถนนหน้าอาคารเรียน 9. หางบประมาณสร้างรั้วประตูเหล็กด้านหน้าและด้านหลังโรงเรียน 10. หางบประมาณสร้างบ้านพักนักการภารโรง 11. หางบประมาณสร้างโรงอาหาร ผลงานทั่วไป 1. เป็นวิทยากรลูกเสือชาวบ้าน ของอำเภอมวกเหล็ก 5 รุ่น 2. เป็นวิทยากร ทสปช. ของอำเภอมวกเหล็ก 2 รุ่น 3. เป็นวิทยากร อพปร.ของอำเภอมวกเหล็ก 2 รุ่น 4. เป็นวิทยากร อบรมผู้นำต่อต้านยาเสพติดของอำเภอมวกเหล็ก 2 รุ่น 5. ผู้อำนวยการฝึกลูกเสือชาวบ้านของอำเภอมวกเหล็ก 15 รุ่น 6. เป็นผู้อำนวยการฝึกลูกเสือชาวบ้านของอำเภอวังม่วง 3 รุ่น
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามอง ครูนั้นยังลำพอง ในเกียรติของตนเสมอ มา ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าดงไพร ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไป อาศั หลวงตา ครอบครัวคอยท่า ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายจวนได้เวลา เห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้า ต้องรีบมาทำการสอน ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อน โรงเรียนในดงป่าดอน ให้โหยอ่อนสะท้อนอุรา ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ครูสู้ทนอุตสาห์สั่งสอนศิษย์มาหลายปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่ทั่วเมืองไทย หวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูให้ไทยผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่ สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา